มาจ้าทุกคน มื้อนี้น้องวิวสิพามาเอ็ดกับข้าวเด้อจ้า ก่อนที่สิไปเอ็ดอาหาร น้องวิวก็สิมักตั้งหม้อหุงข้าวหุงข้าวไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเราเอ็ดกับข้าวเสร็จ ข้าวเฮาก็สิสุกพอดีพร้อมกินเลยค่ะ หุงข้าวน้องวิวก็สิบ่หุงหลายเด้อค่ะ สิหุงประมาณสองจอกที่น้องวิวตักน้ำใส่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหุงหลายก็กินบ่เบิดค่ะพี่น้องค่ะ บ้านนี้ไม่ค่อยชอบกินข้าวสวยกันเท่าไหร่จ้า บ้านนี้คนก็บ่มักหมาก็บ่มักค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งหม้อข้าวไว้แล้วก็มาหาวัตถุดิบค่ะพี่น้องค่ะ เมนูที่น้องวิวสิเอ็ดมื้อนี้ก็คือ แกงพะแนงหมู คิดอยากมาสามมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่พอไปเปิดตู้เย็นหมูบ่มีค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่มันหมูกับไส้หมู แล้วก็มีเนื้อค่ะ ตู้เย็นบ้านน้องวิวก็มีทั้งหมดสามตู้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลาะเปิดเบิ่งจนครบสามตู้ก็ยังบ่พ้อหมูอยู่ค่ะ แต่ว่าพ้อดอกกะหล่ำแทนก็เลยต้องเปลี่ยนเมนูค่ะ เป็นผัดดอกกะหล่ำใส่ไข่ค่ะ เพราะว่าหมูบ่มี มาคิดไปคิดมาหมูเนี่ยที่มันหมดก็เพราะว่าน้องวิวกับเก้งน้อยน่าสิพากันเอาไปเอ็ดหมูกระทะหมดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ถ่ายคลิปน้ำจิ้มหมูกระทะหันก็คือแบบว่าน้องวิวกับเก้งน้อยพากันกินหมูกระทะสามมื้อติดค่ะพี่น้องค่ะ คิดบ่สวดค่ะ จนอยากเอ็ดแกงพะแนงหมูเทื่อแรกนำหมูเต็มตู้เย็นเลยค่ะพี่น้องค่ะ เว้ามาแล้วก็อยากหัวเจ้าของเนาะ กินหมดก็ยังให้มันยังคือเก่าแหม ส้อมดอกกะหล่ำค่ะ อันที่เป็นใบอ่อนๆที่เพิ่นหุ้มดอกกะหล่ำอยู่น้องวิวก็จะบ่ถิ่มเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้หั่นให้ไก่ค่ะ ซอยคลุกกับหัวอาหารนี่ไก่มักมักค่ะพี่น้องค่ะ ผักหยังก็กินหมดไก่นะ กะหล่ำก็สิหั่นพอดีคำค่ะ เป็นชิ้น ชิ้นใดที่มันใหญ่ๆก็น้องวิวก็สิเอามาตกแต่งให้มันชิ้นพอดีกินเนาะพี่น้องเนาะ หั่นเสร็จก็ล้างค่ะ แช่น้ำไว้ ล้างเสร็จแล้วก็มาฮอดงานหยาบค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือการปอกกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ แต่เอ็ดอาหารมานี่ที่น้องวิวบ่อยากเอ็ดมากที่สุดเลยก็คือการปอกกระเทียม มันกว่าสิแล้วมันใช้เวลาแหมค่ะพี่น้องค่ะ จักเป็นแนวใด ผู้ใดบ่มักปอกกระเทียมคือน้องวิวบ่ค่ะ ปอกแล้วแหละก็ต้องเอาไปล้างนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตะกี้น้องวิวก็บ่เคยล้างคือกัน สูตรปอกกระเทียมทางลัดของน้องวิวตะกี้ก็คือน้องวิวสิแกะกระเทียมใส่ครกแล้วก็ตำเลยค่ะพี่น้องค่ะ พอมันละเอียดเนื้อกับเปลือกมันมันจะแยกออกจากกันเองอัตโนมัติเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีผู้ใดเคยเอ็ดสูตรนี้คือน้องวิวอยู่บ่ค่ะ เว้าเรื่องกระเทียมมาหลายแล้ว มาค่ะพี่น้องค่ะ มาตำเครื่องเตรียมตัวผัดกันจ้า พริกก็คือน้องวิวใส่ไปแบบว่าหนึ่งกำใหญ่จุกๆเลยจ้า น้องวิวจะใช้เป็นพริกแห้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักพริกสดก็ตำพริกสดได้เลยจ้ะ แต่ส่วนตัวแล้วน้องวิวมักพริกแห้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันตำง่ายค่ะ สดตำกว่าสิละเอียดกว่าจะผัด มันก็หอมคือกันล่ะค่ะ แต่ถ้าผัดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ พริกแห้งนี่อร่อยที่สุด น้องวิวบ่มักพริกสดถ้าเป็นผัดกะเพรา แต่เมนูอื่นก็บ่รู้คือกันค่ะ สะดวกพริกแห้งเพราะว่ามันตำง่ายค่ะพี่น้องค่ะ มันขี้คร้านไปหยิบพริกสดในตู้เย็นมาค่ะ แล้วก็ตอกไข่สดๆของเราลงไปเลย น้องวิวจะใช้เป็นสองฟองเด้อค่ะ ผู้ใดสะดวกหลายกว่านี้ก็จัดได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไข่เฮามันสิไหม้ น้องวิวก็พยายามขูดดากกระทะบ่ให้มันไหม้ค่ะ แต่ก็บ่ไหม้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่น้ำครกเราลงไปจ้า น้ำล้างครกจ้า แล้วก็ปรุงตามใจชอบจ้า ซอสหอย ผงนัว รสดี น้ำปลานิดนึง แต่พี่น้องฮู้บ่ว่าน้องวิวลืมหยัง <laughs> จนคนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลืมน้ำตาล เพราะว่ามาชิมแล้ว อ้าว มันคือเป็นเค็มๆอย่างเดียว มันคือบ่มีหวานตัด คือเป็นเค็มๆนัวๆแนวใดบุ ก็เลยคิดว่าน่าจะลืมใส่น้ำตาล พอมาดูคลิปก็ลืมจริงๆจ้า เวลาผัดนี่ พี่น้องเคยใส่มะเขือเทศบ่คะพี่น้องคะ เก้งน้อยบ่เคยกินแบบว่าผัดผักใส่มะเขือเทศแหมพี่น้องคะ เพิ่นมากินกับน้องวิวเพิ่นว่าแปลกๆ มันเป็นเปรี้ยวๆ แต่ก็แซ่บเพิ่นว่า ผู้ใดเคยกินแบบนี้แน่ค่ะ ผัดผักใส่มะเขือเทศ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะ